คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 11 กุมภาพันธ์ 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอังคารครับ โดยในวันนี้มีลงสนามทั้งหมดถึง 10 คู่ครับ และ 2 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA222 วันนี้ครับ คู่แรกลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทเปิดบ้าน FTX เจอกับบอสตันเซลติก 7 โมงครึ่ง และต่อมา 8 โมงพญากวางมิลวอกกี้บัคครับดวลกับขวัญใจมหาชนสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมใหญ่นี้ครับ ก็ไปสรุปทัศนะจารย์เจ 10 กุมภาพันธ์ 2025 ให้ไว้ 2 คู่ครับ โดยคู่แรกดีทรอยต์พิสตันดวลกับชาร์ลอตฮอร์เน็ตครับ ซึ่งในคู่นี้ครับทัศนะผมให้ไปทางด้านสกอร์สูงกว่า 224 ครับ แต่ก็ผิดพลาดไปครับ เนื่องจากผลการแข่งขันในคู่นี้จบ 112 ต่อ 102 เจ้าบ้านพิสตันชนะแบบกินราคาพอดีครับ แต่สกอร์สูงไม่สามารถข้ามฟากได้ก็ขออภัยสำหรับคู่แรก ส่วนคู่ที่ 2 พญากวางมิลวอกกี้บัคดวลกับฟิลาเดลเฟียเซเวนตี้ซิกเซอร์ คู่นี้ก็ไม่มีปัญหาครับทำแต้มกันแบบถล่มทลายเปิดมาแค่ 227 228 เท่านั้นครับ และผมให้ทัศนะไปสกอร์สูง ซึ่งผลรวมสกอร์ที่ปรากฏครับ 262 ก็เกินทางด้าน 227 ไปเยอะมากครับ คู่นี้ก็ถือว่าสบายๆครับ ก็ต้องกราบขออภัยสำหรับแฟนๆด้วยช่วงนี้ลงคลิปได้แค่ 2 คู่เท่านั้นครับ เนื่องจากติดภารกิจที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แล้วก็สุขภาพของผมเองครับก็มีปัญหาอยู่เล็กน้อยครับ แต่หลังจากที่กลับไปที่เมืองไทยครับหลังออสตาก็จะลงคลิปมากเหมือนเดิมครับ ไปที่คู่แรกกันก่อนลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทดวลกับบอสตันเซลติก โดยเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทประกอบไปด้วยไทเลอร์ฮีโร่เดนแคนโรบินสันเฮวูดไฮสมิธแบมมาเดบายอและเคเลแวร์ครับ โดยไมอามี่เจ้าบ้านชนะ 25 แพ้ 25 เกมรั้งอันดับ 7 ในสายตะวันออก 5 เกมหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 ครับ ส่วนบอสตันเซลติกครับแลบนี้ประกอบไปด้วยเจ้าโลนเดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมจอมเก๋าตาหวานออฮอลฟอร์ดและลุคคอนเนตครับ โดยบอสตันครับอาจจะไม่ได้ส่งจูฮอลิเดย์กับคริสแตฟพอร์ซิงกิสลงสนามอันนี้ก็ต้องดูวันต่อวันครับ ส่วนเจ้าบ้านไมมี่มีตัวเจ็บแค่โจชริชาร์ดสัน คู่นี้ครับแม้บอสตันฟอร์มดีกว่ามากครับแต่ทุกครั้งที่เจอกันก็จะมีอะไรบางอย่างครับที่ทำให้ไมอามี่กับบอสตันเป็นบาสที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากครับแล้วก็ทำสกอร์กันได้ค่อนข้างน้อยตลอดครับเป็นบาสค่อนข้างเกร็งครับเมื่อ 2 ทีมนี้เจอกันครับวันนี้ผมมองว่าทั้ง 2 ทีมน่าจะจบด้วยสกอร์ต่ำกว่า 221 ยืนฝั่งต่ำ ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 ครับแฟนบาสทั่วโลกน่าจะรอคอยคู่นี้อยู่พญากวางมิลวอกกี้บัคดวลกับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ โดยเจ้าบ้านพญากวางครับมิลวอกกี้บัคประกอบไปด้วยเดเมียนลิลลาร์ดอันเดรแจ็กสันจูเนียร์ทอเรียนสปรินต์ คายคุสมาและบรูคโลเปสโดยเจ้าบ้านน่าจะยังไม่มีทางด้านยานิสอันเตทูคอมโปในวันนี้ครับส่วนสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์น่าจะมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนำโดยสเตฟเฟนเคอรีกับจิมมี่บัตเลอร์เสริมด้วยพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนบัดดี้ฮิลและควินตินโพสต์ครับเซนเตอร์ดาวรุ่ง โดย 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านชนะ 2 แพ้ 3 ฟอร์มไม่ค่อยดีครับส่วน 5 เกมหลังสุดของสะพานทองก็ชนะ 2 แพ้ 3 เช่นเดียวกันครับแต่จากหลังจากที่ได้จิมมี่บัตเลอร์มาร่วมทีมครับสเตฟเฟนเคอรีกับจิมมี่บัตเลอร์เองครับก็ผลิตสกอร์ได้ค่อนข้างมากส่วนมิลวอกกี้บัคเองเล่นในบ้านก็ค่อนข้างจะโหดครับมักจะทำสกอร์ได้สูงตลอดครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ปลอดภัยที่สุดครับมิลวอกกี้บัคเจอกับสะพานทองไปฝั่งสูงดีกว่าเปิดมา 233 ในวันนี้ผมมองว่าน่าจะข้ามฟากได้ ขอยืนฝั่งสูงครับ ทัศนะจารย์เจ 2 คู่ 11 กุมภาพันธ์ 2025 วันอังคารครับคู่แรกบาสไมอามี่ฮีทครับดวลกับบอสตันเซลติกบาสค่อนข้างจะอึดอัดครับน่าจะต่ำกว่า 221 ยืนฝั่งต่ำส่วนอีกหนึ่งคู่ 8 โมงเช้ามิลวอกกี้บัคเจอกับสะพานทองโกลเด้นสเตท คู่นี้น่าจะแลกอัดกันยับครับสกอร์น่าจะสูงกว่า 233 คู่ที่ 2 ให้ยืนฝั่งสูงครับอย่างไรก็ตามก็ฝากเพื่อนๆเช็ครายชื่อตอนเช้าก่อนลงสนามประมาณครึ่งชั่วโมงครับเนื่องจากเป็นการปล่อยคลิปก่อนเวลาจากการติดภารกิจที่ประเทศญี่ปุ่นของจารย์เจ NBA
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ